ตั้งได้ไหมพี่ถ้าตั้งได้ไหม
เออเอาเดี๋ยวฉันจะทำให้พวกแกเอา
แต่อันนั้นมันไม่ไม่ตั้งนะพี่
อ่ะกระโดดกระโดดกระโดดเอากระโดดกระโดด
เอากระโดดกระโดดเอากระโดด
เอากระโดดกระโดดเอากระโดดกระโดด
เอากระโดด
ได้ยังนะ
เอา
เอากระโดด
เอากระโดดเอาให้ได้เอ๊บเออ
ไม่ได้สักทีเลยได้แล้วลูกเลย
ได้ได้ได้
เก็บนะคะโอ้ยกิ่งนั้นโอ้ยงามมากเลยดูดิ เดี๋ยว ลูกใหญ่มากเลยอะ
ตายแล้วพอเด็ดอีกลูกนึงอีกลูกนึงก็ร่วง
เด็ดดอกตูมดอกบานก็สั่นแกงไฟจะเด็ดดอกไหน
แต่ว่า นี่นี่เอิมทิพย์โน้มมาดิข้างบนอ่ะเออเนี่ยเนี่ยเป็นแถวเนี่ยโอ้ยเนี่ยลูกสวยมากเลย
ไหน
สวยๆทั้งนั้นเลยอุ้ย หล่นละเนระนาด
วันนี้ได้มาเก็บผลไม้
ถ้าเราไม่มาเก็บก็จะเกลื่อนแบบนี้เลยค่ะ
ไก่โค้งออก
ไก่คง
มาลำ
มาลำเอ้า เธอรำช่างน่าดู
จังน่าดูแม่ลำจะว่า
ถ้าแม้เดียวจะว่า คารมคำคมแง่งอน
ไปตัดเอา
ลืม
รู้ว่างอนจะมาวอนทำไม
รับรักฉันหน่อยได้ไหม
รับรักฉันหน่อยได้ไหม
โอ้ยไม่ได้
รับรักฉัน
รักกัน
หัวใจ
หน่อยได้
ใจฉัน
ฉันม
ไหม
มีโอ้ยไม่
ี
พี่สาว
ได้ละหัวใจฉันมาอุ้ย
โอ้ยไม่ได้
ใจฉันมี
หัวใจฉันมี
ร้องเพลงลำนำไล่ลำเฮฮาถึงคราวผาสุขและสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญา
อันนี้ อันนี้เส้น
โลกโชครวมรักทุกคนละประจักษ์ปากไมตรีลำวงวันนี้สุขีรื่นลมเอ้า
สุขีหรือลม
โห
เพลงปะเพลงปะเพลงปะ
ไม่ไม่ค่อยนี่เท่าไรแต่วันนี้รู้สึกเยอะว่ะ
แล้วมาถูกใจแล้วหรือไทยลื่นลม
รู้สึกเยอะ
นั่นรู้สึกเยอะเลยนะใช่ไหมพอนี่ออกมาเพลงออกมา
ฮะ ฮะ ใช่ไหม คือเส้นไม่ค่อยตื้นนะพอเพลงมาแล้วก็ไปเลย
ไปเลย โอ้ my god มาเด้อ
สวยนะผิวสวยนะสวยแต่พี่เอาไปไหวไหมล่ะ
นั่นหนูก็ชอบแต่เอาต้นนี้แหละไปดองเพราะว่า
เธอก็เนาะ
โหหิวโห
โอ้ยโห
อะไร
อ้า
ฟัง
โอ้ย
ว
เสียงโห
ฟังเสียง
บ้านไก่
ฟังเฮียงฟังเฮียง ฟังเสียง
เปลี่ยนเปลี่ยนเพลงอื่นเถอะ
เอาเปลี่ยน
ขอร้อง
โอ้ไม่ไม่
คุณแม่ขอ
ใจ
ใจ
อานังก็เกินได้
อนง กันเกิ ดปากน้ำเค็มไหลกระเจือดกระจ
เกินเกินเกิน
ไม่จืดไม่
าย
เกินจาง
จาง ชวนน้องนางมาเก็บแอปเปิล
จวน นาง
เบิ้ลกัน
ด้วยกันมาเร็วๆน้องนางดูสิแอปเปิลของฉันมีมากมายนั้นแอปเปิลเต็มต้นเลยมาเร็วมาไว
มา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 มังมังมัง ดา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 ดังดังดังปั๊ม เลย เออมาไปไปมาเก็บแอปเปิ้ลกัน
กัน ชาดาดาชาดาดา
ทางปะกงน้ำคงจะขึ้นลงลง ใจ
ใจ
อานงก็คงจะเหมือนแอปเปิ้ล
อนง
แล้วนั่น
แอปเปิลดกมาก
แล้วนั่นเดี๋ยวหนูก็กิน
จากบทเพลง
หนึ่งเดียวคนนี้
คนนี
คิดว่ามีใครๆสนใจ
ใจ
แต่แล้วเหตุไฉน
แล้วเหตุกันไหน
ไม่มีใครสนใจเราเลย
มีใครสนใจเลย
มันไม่ได้ทำนอง
จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี
เพลงเดียวคนนี้
้
จากบทเพลงสามเราคนนี้
คนนี้เอาไป
คิดเสียว่ายังมีวันหน้า ยามนิทราหลับตาได้ลง
มัน แดน เออเออ
ตึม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 
เดี๋ยว อ๋อเขาส่งข้อความไป
กำลังจะ กำลังจะกัน กันออกมาจากอก
นะกำลังจะกันออกมาจากอก
กันเดี๋ยวออกมาจากอก
เนี่ยยังไม่ทันได้กัน
โอ้
วาง
เลยนะ
ยร้อนร้อน
วาง วางร้อนใช่ไหม
ร้อนมาก
โอเคเขาไม่มาแล้ว
ร้อน
นะ
ร้อนมากถึงมากที่สุด เหงื่อแตกจักเลย
เอาออกไหม
ออกสิ
หรือไม่ไม่ต้องไม่ต้องเพราะว่าเดี๋ยวเสื้อเปื้อน
อ่ะร้อนก็จังหัว
พี่จากบ้านนามาห้าหกปี
ห้าหกปี
มาเจอเธอคนนี้ที่ในสวนแอปเปิล เอาอีกแล้ว
มาเจอคนดีเมื่อคิดถึง
ตกใจหมดเลย เขาชี้อย่างนี้เลยนะเขาชี้
เจอแสงสว่างสิ้นแล้วกันที ลาแล้วแม่ชี
แม่ชี
แม่ชีชาตินี
ชาตินี้ข้อโม
ขอโมทนา
ทนา
ไปบทที สุขเถิดแม่ชี
เกิด ที่
อยู่ดี
อยู่ดี
ที่เถิด
เถิดนา
เถิด
นา แม่ชี
ไปคอย
แม่ชี
ไปคอยที่วัดก่อนเด้อเดี๋ยวตามไป
คอยมอ คอยมอทนาหมู่มานอย่ามี
แม่ชี
เจอแสงอะ
เอา สรุป
สว่างเอาแม่ชี เอาไป
แต่แต่ต้นนี้ยังยังไม่ได้ลองกินอ่ะต้นเนี้ย
เอาไปไหว้พระนะแม่ชีนะ
คันขาแล้ว คันหูไม่รู้เป็นอะไร
ต้นนี้ยังไม่ได้ลอง
เขาไปเก็บแล้วเราก็ไป แยกวง เราไปเก็บเถอะปะเดี๋ยวเรามาร้องใหม่